ครับมาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งเวลาแรกนะ สีน้ำเงิน ผู้ใหญ่แดงนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากหมายเลขสิบสี่ชาญชัยอินทพงศ์ สีเขียวคุยป้อมครับผู้ตัดสินฝั่งนี้นนทชัยคำเบิกฝั่งโน้นสุภัฒน์อุดมสุขครับผู้ดำเนินงานจากการแข่งขันชมรมฟุตบอลวังตะแบกแล้วต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนด้วยนะครับ ก็มีมากมายหลายท่านเหมือนกัน อย่างบริษัทสากินฟอเรสนะครับน้ำดื่มด้วยมอบเงินสนับสนุน หนึ่งพัน บาทสยามฟอเรสทีจำกัดอีก หนึ่งพัน บาทแล้วก็ประปาหมู่บ้านวังตะแบกอีกห้าร้อยบาทนะครับ
สภา
สภา
สองพันสอง
สภา
สภาอบต
สภาอบตอีก สองพันสองร้อย ครับ
การบริหารส่วนตำบลวังตะแบก สองพันสองร้อย บาท
แพ็คแพ็คตรงนี้แพ็ค
แต่ละแพ็คได้ไป
โอ้ ชาญชัยโอ้โหตรงนี้เตะบล็อกไม่ได้ก็แหมตรงนี้ แต่รันมาน้อย เปิดไปเตะผู้เล่นของคุยป้อมออกไปครับ
เจยิงซ้ายเจซ้ายซ้าย
โอ้ชาญชัยอีกแล้ว
บังบังบัง
โอ้โห โดน
เยี่ยม
โอ้สินสุพัฒน์อุดมสุขชี้ให้ทางฝั่งทีม ผู้ใหญ่แดงได้ทุ่มครับ ออกอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้ก็ได้บ้างครับคุยป้อมทุ่มมา ให้กับ จักริดจักริดมาน้อยจักริดจิมออกมาให้คมสันบนคืนมา
แพ็คได้
โอ้โหสุรศักดิ์ชูคุ้ม
ไปแบ็คไปแบ็คไป
สุรศักดิ์
ไป
โดนตัดได้ครับเปิดโตกลับไปแหมตรงนี้เอ้า ทศพลแหมโดนเคลียร์ทิ้งไปได้ครับโดยกองหลังคุยป้อมสดุดีวัฒนะ
เล่นไหนแบ็คเล่นท่าหน่อย
บอลทุ่มของทางฝั่งทีม ผู้ใหญ่แดงครับยังนำอยู่คู่ต่อไปเป็นคู่พิเศษนะครับจากกินฟอเรส พบกับชมรมฟุตบอล ตำบลวังตะแบก เออดูนี่ชาญชัย ชาญชัยเก็บบอลได้ครับชาญชัยอินทพงศ์ ชาญชัย ย้อนกลับคมสันสรฤทธิ์ตัดได้ใช่ไหมสุรศักดิ์ชูคุ้ม สุรศักดิ์ออกบอลข้างมา ไอ้กับเฮ้ยนนทชัยแพ้ท้องโอ้โหนี่ คุณสวัสดิ์มองกล้อง
นำไม่ทางแพ็ค ฟองฟองไปหน่อยฟอง
เตะมุมเปิดเข้าไปโอ้โหลงพื้นโอ้โหคมสันสรฤทธิ์ โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับ โอ้โหสินบอก
ไม่ได้ประตู
โอ้ยแจกเหลืองแล้วจาน หาปากกามาเอง
เออลูกนี้ว่าไงผู้ตัดสินบอกฟาวล์ก่อนหรือไง
กากูหายไปไหนก็
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอออีกคนหนึ่งฟาวล์ครับเออมีการฟาวล์แต่คนแต่คนมองไม่ฟาวล์แต่อีกคนหนึ่งฟาวล์ อย่างนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ
เป็นไงหลอกสวยไหมน่ะ
จะแบกคุยป้อมมาเกี่ยวไปได้ไหมลูกนี้โอ้โห
เฮ้ยสวยกว่า แข่งขวาแข่งขวา
นนทชัยแผ่ทอง นนเข้าสกัดฟาวล์
ไม่อยากได้รองเท้าคืนหรือเปล่า ไม่ไหวมีอีกสองเด้อ
โอ้ยสินนทชัยคำเบิกให้ทั้งฝั่ง เจ้าโค้ชซีเลนเส้นทั้งสองคนเลยครับเนี่ย
เอ๊ะมันเปลี่ยนตัวยังไงเนี่ย
ผมสันสรฤทธิ์ ยิงโอ้โหแหมเกือบจะเข้า
โอ้ย
ประตูเงินโดนกองหลังบังครับยิงเข้ากรอบด้วย ยิงซ้ำอีกทีโอ้โหเข้าฮอตไม่โดนครับตรงนี้ นนทชัยแพรทอง อย่างนั้นอยู่หนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับผู้ใหญ่แดงเสื้อสีน้ำเงิน
รีบไม่ต้องรีบมา
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมผู้ใหญ่แดงสราวุธโพธิบัลลังก์ ผู้จัดการทีม เอาเบียดชิงจังหวะมงชาญชัยเอาบอลลงไปได้ครับคืนหลังมาเอาเข้าทางจักริดของคุยป้อมครับจักริดมาน้อยไหลสั้นไปไหมตรงนี้ผมสันสองนิดทะลุออกซ้ายมา จักริด จักริด ปอดน้ำขวามาโดนพุทธวัฒน์อินทุพงศ์เอ้าได้ก่อนเรียบร้อยไหมคนนี้โอ้โห โอ้โหตีเสมอจนได้ครับคุยป้อมคมสันสรฤทธิ์ โอ้โห โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับเอาหนึ่งเท่าครับขอไป มันแล้วครับ ยังมีโอกาสมีเวลาทั้งสองทีม สุรศักดิ์ชูคุ้ม สุรศักดิ์ ออกมาทางซ้าย เดี๋ยวจะใช้แพรทองนนทชัยเลี้ยงล้อเส้นมา โดนทศพลมาน้อยบล็อกออกไปครับ บอลทุ่มของฝั่งทีมคุยป้อมครับ ผมสันสรฤทธิ์ ผมสันขวายาวให้สุรศักดิ์ชูคุ้ม สุรศักดิ์เปิดไกลไปติดสราวุธพักบอลไม่ได้ สราวุธเปิดออกมาแล้วข้างชานชัยบอลออกผู้ตัดสินสุพัฒน์อุดมสุขชี้ให้ทางฝั่งทีมคุยป้อมในทุ่มครับ เปิดออกมาโอ้โห ตามไม่ทันครับ
ไม่เห็นนะ
เสถียรเสถียรบังกล้องบังกล้องบังกล้อง
เก็บอะไรวะ
สราวุธโพธิบัลลังก์ เปิดมาเข้าทางของคมสันพลิกมาได้ครับคมสันสรฤทธิ์ เออ หลวงจะใช้แพ้ท้องเปิดติดครับแม่ตรงนี้ ตรงนี้มา บอกบอลทูแฮนด์เปิดยิงไกลโอ้โหตรงนี้ลูกโอ้ยสายออก ผ่านเสาสองมานิดเดียวครับแม่ลูกยิงของทศพลมาน้อย ยังหนึ่งเท่าอยู่ครับ ไอ้ถ้าเสมอนี่ยังไงเนี่ยอ่า
เบอร์นับคะแนนเอา
นับคะแนนนะโอเค
รอบสองนี้รอบสองไง
อ๋อ แต่เสมอนับคะแนนแล้วครับ
ก็คนละสามแต้ม
อ่า
เบอร์หนึ่งแต้ม
คนละสามแต้ม
อ่า อ่าเปิดไปเอาตรงนี้จักริดมาน้อยจับบอลหลุดออกไปครับ
ไม่มี
เปิดสินสุพัฒน์อุดมสุขเป่าให้ทางฝั่งทีม
ไปนู่นโรงเรียนนู่น
ผู้ใหญ่แดงครับ ทีมชมรมวงตะแบกหล่อๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับเนี่ย
<laughs> เออ
ดีนะฝนหยุดแล้วอ่ะ
<laughs> เออ ปุ๋ยป้อมเปิดมาสุรศักดิ์ชูคุ้ม สุรศักดิ์มาเต็มหน่อยบอลไปทางเด้งไปทางขวาสุรศักดิ์ไล่ทางไหม บอลมาถึงเสถียรดีหนอจ่ายคือหลังมา เปิดติดเอาเปิดเข้าทางพุทธวัฒน์อินทพงศ์จิ้มขึ้นหลังมา อ่าพุทธพงศ์ยังยังได้อยู่ครับ ทางฝั่งทีมผู้ใหญ่แดง หมายเลขหกชัยวัฒน์เรือไม้ขวาให้ทศพลทศพล โอ้โหตรงนี้แม่
จะโดนมึง
ผู้สินเป่าเป็นลูกแฮนด์บอล ปุ๋ยป้อมเล่นสั้นเร็วมาก
เออ
โอ้โห ปุ๋ยป้อมสั่งเกมมา นี่จักริดจักริดโยกพลิกไป จักริดจิ้มไปทีนึง ยิงมุมแคบไม่ได้ครับแม่ตรงนี้ อย่างหนึ่งเท่าอยู่ครับ คู่ต่อไปคู่พิเศษครับชมรมฟุตบอลมงตะแบกพบ
แดง
สากินฟอเรส
เล่นนี่น่ะ ไม่เล่นนะ เดี๋ยว
แค่ แค่
ผมสันมองชงมาให้จักริดตะวันเข้ากลางไว้พุทธวัฒน์อินทพงศ์ตัดบอลได้ครับ พุทธวัฒน์จ่ายติดนิดนึงจังหวะบอลของคุยป้อมมาที่จักริดมาน้อย จักริดจักริด เข้ากลางมาให้คมสันสอนแต่งเข้าขวายิงไกลติดบล็อกเขาไม่ได้ บอลหลุดไปถึงฝั่งโน้นครับแม่ หมายเลขสิบเก้าหรือสิบแปดสิบเก้าสุรวิทย์ขัดแป้น อ่าโหถึง
เหลืองอะไรพี่ดู เหลืองเบอร์อะไร เหลืองของใคร
ไม่ทันมองมองฟังเสียงโทรศัพท์นะ
เหลืองใครวะเนี่ย
เหลืองจะถามกรรมการได้เออ
อ๋อเหลืองไอ้นี่ ไอ้เหลืองไอ้
ฟาว
เหลืองผู้ใหญ่แดง
ย้อน เออย้อนมา เออ
เหลืองผู้ใหญ่แดงใช่ไหม เบอร์อะไรไม่รู้
วันนี้กฐินใช่ไหม
ครับวันนี้
อืม เสถียรดีเนาะ ถูกไกลมา ชัยวัฒน์เนื้อไม้ชัยวัฒน์คืนไว้สราวุธโพธิบัลลังก์สราวุธสบายคืนให้กับชัยวัฒน์เนื้อไม้ ชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์จึงมาอ้าวไม่ผ่าน โดนคมสันสรฤทธิ์ออก ผู้ตัดสินสุพัฒน์อุดมสุขที่ให้ทางฝั่งทีมผู้ใหญ่แดงได้ ทุ่มเข้ามาครับชัยวัฒน์เนื้อไม้ครับ ชัยวัฒน์ชัยวัฒน์เนื้อไม้ทุ่มมา ปุ๋ยปอมตัดบอลได้ก่อนไหมลูกนี้ สรุปวัฒนะเอาหู สุรศักดิ์เคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้ เอา เราเข้าสกัดฟาวครับลูกนี้ นนทวัฒน์แพรทองนนทชัยแพรทองให้สุรศักดิ์สุรศักดิ์ชูคุ้มออกไป ไอ้คมสันสรฤทธิ์ คมสัน คมสันเปิดติดพุทธวัฒน์อินทพงศ์มาถึงสุรศักดิ์ครั้งหนึ่ง สุรศักดิ์ไปที่ คมสันสรฤทธิ์คมสันยิงไกลไม่ตรงกรอบครับมา ครับและผู้ตัดสินนนทชัยคำเปิดปอนด์เวทโมราการแข่งครึ่งเวลา หลัง ผลปรากฏว่าเสมอแบ่งแต้มกันไปครับ ทีม ผู้ใหญ่แดงสีน้ำเงินขึ้นนำก่อนครับจากหมายเลขสิบสี่ชาชัยอินทพงศ์และหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดคมสันสรฤทธิ์ยิงตีเสมอให้กับคุยป้อมได้ คู่ต่อไปเชียมลงเตรียมลงวอร์มก็ได้ครับให้วอร์มยี่สิบนาทีครับ ผู้พิเศษครับจากกินพอเลิฟกับชมรมฟุตบอลวังตะแบก